<laughs> ได้อยู่ครับ ปลาซิกครับ อยู่นี่เองปลาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ นี่ไง วิ วิอยู่เลย โอ้ โหไซดีนะครับ ดู ได้แล้ว โอ้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ อุ้ย โอ้กระชากตัวนี้ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นสีทองแล้วครับแล้วก็ไม่มีลูกหมุนแล้วด้วย เหยื่อขาดไปแล้ว สายช็อคก็ไม่ได้มัดนะครับลุยเลยแบบนี้ ง่ายๆแบบนี้เลย ไม่มานั่งมัดแล้วนะครับ วิ วิอยู่เลย โอ้ย นัดลอยเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ขยับไปตกตรงนู้นดีกว่า ว่าเวลาเขามุดเราจะคุมปลาได้อยู่ง่ายกว่านะครับ อันนี้เราปล่อยเข้าไปเลยอุ้ยตัวสากเลยนะ แรงค่อนข้างดีเลย เต็มแรงของเรานะนี่เต็มแรกเรานะ สำหรับหมายที่ สองนะครับ อยู่นี่เองปลาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ นี่ไง โอ้ไซดีนะครับ ดู โอ้ไซดีนะครับ ตัวใหญ่นะครับถึงว่าวิ่งแรงนะครับ สายช็อคแล้วก็ไม่มีเพียวๆเลยตัวนี้ เจ็บนิ้วเจ็บนิ้ว ทำให้เราจับเลย เออจับหน่อยนี่ได้แล้วนะครับ หนึ่งแต้มตัวใหญ่ดีด้วยนะโอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับลื่นๆเลย โอเคสนุกเลยครับยามเช้า นี่นะครับที่ป๋าจับฝูงอ่ะเขาจับอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรารีบตกเขาดีกว่า โอเคขอบคุณครับ ปล่อยให้เขาไปขยายพันธุ์นะ อยู่อีกแล้วครับ ตัวนี้ตัวน้อยครับ อุ้ย ตัวน้อยแต่แบบ เข้าโตนะครับ สายหน้าเราก็ไม่มี อุ้ย ได้แล้ว โอ้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปตรงนี้เลยดีกว่านะ เราจะได้ตีง่ายๆนะครับแป๊บนึงนะครับ เจ้าหู้เลยนะฮะ อ่ะ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวมาใส่หน้าใหม่แป๊บนึงครับ วิ่งอยู่เลย ตัวพบโดนเลยอ่ะ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาสู้หน้านี่เอง ปล่อยเข้าไปเลยนะ พอได้สนุกนะครับ ตกแล้วปล่อย <laughs> ยังรู้ว่ามีตัวนะครับแต่ถ้าเราเอากลับหมดเนี่ยยังไงก็หมดแน่นอนนะครับกัดแบบนี้ ไม่เหลือแล้วครับ ปีหน้าไม่เหลือปลานี่ ถ้าเราโหลดเหยื่อลงมาเล็กกว่านี้นะครับรับรองกินทุกไซส์ครับ เดี๋ยวลองตีตรงนี้นะดูนะ เขาอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย วิ่งลงข้างล่างอุ้ยหลุด วิ่งลงข้างล่างด้วย วิ่งลงช่องน้ำแรงเลยนะครับ <laughs> ได้อยู่ครับ
ป้าเหรอ
ปลาซิกครับ อ่ะ
ไม่กี่ตัวอะไร
ได้มาสี่ห้าตัวแล้วครับ
แล้วก็ตัดสินบ้างนะ
บนักและรุ่นน้อยครับ ตัวอีตีอี
ร่างกายก็
อุ้ย โหกระชากตัวนี้ โอ้ไม่ใหญ่มากนะครับ ใช้ใช้ใช้ได้นะครับ ว่ากัดกระชากเลย โอ้โห ตัวผู้อีกแล้วนะครับมองก็รู้เลยนะครับเพราะว่า เขาออกสีทองทองแล้วก็เกล็ดกระสากมากนะครับ ฉีดน้ำเชื้อนี่ โอเค เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวปล่อยไปแล้ว ไม่ต้องดิ้นเยอะ ได้สนุกเลยนะครับ ตอนแรกนึกว่าตัวน้อยนะครับกัดแล้วแบบ กัดกระชากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสู้นะครับวิ่งตามเบ็ดมาเฉยๆนะครับนี่กระสูบของเรานะครับ เราปล่อยครับไปเลยขอบคุณครับไป ยังมีตัวอยู่นะครับขนาดเรือผ่านไป <laughs> ไปลุย เมื่อกี้กัดแถวนี้เนี่ย แถวนี้เราไม่ได้ตีนานมากนะครับ รอบก่อนนี่เรามาตรงนี้อย่างเดียวนี่ไงโดนเลย รอบก่อนนี่เราเข้าวังอย่างเดียวเลยนะครับ หมายตรงแถวนี้ก็สวยนะ แต่ตรงวังมันสวยกว่า ไปขอบคุณครับ เนี่ยตรงนี้ผมโดนประจำเลยกองเนี่ยครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วมั้ง ตัวใหญ่ๆด้วยนะเมื่อก่อนโดนอ่ะ มีแล้วครับ ขึ้นเข้าวังกันหมดเลย อุ้ยโดนเลย ยังเป็นจิ๋วเหมือนเดิม ไซส์เนี่ยเต็มบ้านผมไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่นน้อยกว่านี้อีกนะ โอเค ขอบคุณนะครับไปเดี๋ยวปล่อยครับไปเลย ไปเราเดินดีกว่า